สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันครับมาเริ่มแรกปัง
มา
ปัง กดขุนกดขุน
คุณต้องกดด้วย
ปัง
มากับฟังด้วย
โอเค
เฮ้ยโทษโทษ
บุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว ปัง เรามาอะไรกันบ้างสู้กัน นี่
เม็ด
นี่เขาสูตรใหม่เขาได้เขาไม่ใช่สูตรในนอกนะเขาใช้สูตรนอกในไอ้เขาไม่ใช่สูตรนอกในเขาใช้สูตรในนอก
ในนอกก็มา
ในนอกก็มาเปิดคลองเรือ
ผมได้เปรียบ
โอ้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 ม้าเจ็บม้าบาดเจ็บม้าม้าเจ็บม้าเจ็บ มา นี่ไงเปิดคลองเรือสีขาวได้เปรียบ
ใช่หรอ
ตำราไหนนะ
ตำราไหน
ตำราผมเองผมเขียนเองผมผมเป็นอาจารย์ผมเขียนเองได้
ตำราไหน
งงดิงงดิมา จะสูตรในนอก ตลกไหม เครียดไหมหรือว่าเริ่มไม่เริ่มเริ่มไม่ขำแล้ว
เริ่มไม่ขับ
ติดอ่ะ
เริ่มเริ่มรู้สึกติดติดเดินยากเลย
ไม่ครับเจอเจอเจอพวกเรือมเหศวรไม่ยอมลงคอร์สเรียนนะครับ ก๊อปปี้ แบบนี้ชีวิต อะไรเนี่ยอันแน่ที่เม็ดอะดิ โอ้ รู้เลยคิดอะไรอยู่ โอเค โอเค มาเลยมาเลย Come on man Come on เนี่ยตลกไหม ต่างคนต่างขึ้นเม็ดไม่ได้
เนี่ย
อืม มันเหมือนกับวัดวัดอะไรวัดวัดพลังลมปราณใครพลังลมปราณสูงส่งนั้นชนะนะครับ มาลูกนี้ สูงดีไหมเนี่ยกลัวไหมสูง
ไม่รู้มาเลย
หน้ามืด เดินอย่างเดินอย่างเออไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ารูปนี้มั่วครับ เดินอย่างไม่มั่นใจ ตอบได้อย่างเต็มปากคำว่าไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแน่อยากเดินง่ายเลยสิ ไม่กินนะ
ไม่กินด้วย
ไม่กินไม่ได้ อ่ามีม้าสวน มีม้าสวนตาย กินนะเดินกินครับผมเหนียวเลย เป็นปัญหาชีวิตนั่นเลย เริ่มเริ่มทำอะไรไม่ได้ ปล่อยเม็ดนะครับคนที่ไม่รู้คุณค่าเม็ดเกิดต้อง นี่เรือมเหศวรย้ายย้ายซองมาตีแล้วครับ ศึกศึกเรือมเหศวร ศึกของการที่ใครจะได้เป็นราชาโจรสลัดนะครับ
วันพีชเนี่ย
ถ้าดูพีก็จะอีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้ย
นี่
อือหือ
ไงล่ะเจอกดดัน
นี่ครับ
ไง ถึงถึงลูกหมากเรือมเหศวรจะดูบ้องๆหน่อยแต่ว่ามันแรงนะครับ เฮ้ยกินไอ้แพ้เลยนะทำไมก็ กินนะกินนะทำไมกินม้าม้ากินม้ากินโคนทาง ง่ายไปเนี่ยเอาให้โอกาสอะไรกับผมกำลังสู้กำลังสนุกเลยไม่เอาไม่เอา นี่ เรากันได้หมดแล้วนายห้ามขึ้นพื้นที่สูงนายมัน นายมันต้องอยู่นี่นะนั่นแหละ อยู่อยู่คนนะไม่ใช่ภาคเหนือนี่นี่คนภาคเหนือเขาอยู่สูง แล้วก็เวลาด้วยเปรียบเวลาเดี๋ยวบอกชนะเวลาอีกเบื่อ เออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
โอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยยังถูกได้เหรอ
ปลุกได้
ไม่ยังเดี๋ยวไม่เห็นเลย ให้มันหมากนี่มันคนเลยเนี่ย เฮ้ยเหมือนมดที่บีไม่ตายเลย ไม่ตายไม่ เนี่ยหวาดกลัวในพลังของลูฟี่ยัง หวาดกลัวยังพลังของลูฟี่
ไม่ถูก
พลังมิตรภาพ ลุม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 ตัวร้าย มันลุมทุกตอนนะไม่เห็นตอนไหนมันไม่ได้ลุมลุมเลยกันแล้วบอกว่าพลังมิตรภาพแต่ถ้าเกิดว่าตัวร้ายลุม ลุม ถ้าตัวร้ายลุมบอกว่าลุม
ถ้าตัวตัวร้ายมันหกที่กู
อ่าตัวร้ายลุมบอกพี่โกง เอาเอาพลังมิตรภาพไม่ช่วยนะครับ บุกแล้วบุกแล้วเทกำลังมาด้านนี้ตีทางนี้แทนตีขุดเลย เฮ้ยแทงแล้วเว้ยเฮ้ยไม่กลัวเหรอ
เอาเอา
ไม่ไม่มีท้าทายด้วยมามามา ดูไปเลย ไม่เอาแล้ว นะ อย่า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  อยู่ในนั้นก่อนอยู่ในนั้นก่อนใจเย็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 นโบรใจเย็นโอ้โหยายใจเย็นใจเย็น โอ้ยมา บอก ทรมานไหม
ทรมานอยู่
ติดอยู่ในรูอ่ะ อืม ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ไปเอาเอามาไป
เฮ้ย
ไป ไปไปอุดทองมัน
เฮ้ยเหนียวจังวะ เฮ้ยหมากเลยวะเนี่ย นี่มันหมากโถส้วมเหรอเนี่ย
อะไรอะไรตัวช่วงอะไร
หมากโถส้วมเหรอเนี่ย
พูดดีๆ
หมากอะไรเนี่ยทำไมหมากมัน มันช้าช้า แทงเข้าเลย แทงเอาทิ้งเข้าไป อะไรจะจะอะไรนักหนามามามา อะไรจะติดอยู่ในข้างล่างเลย แทงเข้าไปอีกอ่ะอ๋อโครักอีกเหรอ นี่จะนี่จะนี่จะเหนียวอย่างเดียวเลย ไป
แน่
บล็อกแล้วเรือปักอีกอ่ะ ไปเลย ได้เหรอ
ได้เลย
หงายกินปากเข้าอีก ถอย หงาย เหนียวว่า บุกอันนี้ตันคาดไม่ถึงหรอกมา ตันคาดไม่ถึงหรอก เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
วนทีเลยมามาดิ มาบุกภูเขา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 เขากระท่อม ยิงมา
เฮ้ย
โอ
เวเวลามา
้ โอ้ช้าเวลานะครับ โอ้สุดเดิมเลยส่วนสูสีมากโอ เค ตลกดีนะครับเกมนี้ไงก็ฝากขอฝากกดติดตามช่องคุยหมากรุกเกษตรวันกับ GMwarot ด้วยนะครับ สวัสดีครับ